สวัสดีครับทุกคนผมคิมินะ คือวันนี้เนี่ยผมนั่งเล่น Free Fire แบบดัน rank ตามปกติของผมนี่แหละทุกคนมีพัสดุส่งมาให้ผมนะครับ ดูเหมือนจะเป็นเซอร์ไพรส์จาก GM ด้วยนะครับทุกคนฮันนี่ทุกคนคงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่าเป็นอะไรไป เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับทุกคนมาทุกคนเรามาเปิดพร้อมๆกันเลย โหทุกคนโคตรเท่เลยดูดิ อะไรเดี๋ยวเป็นตุ๊กตาเหรอไหนลองดูสิ อ๋อเป็นเหมือนจะเป็นหมอนนะครับทุกคนเออนิ่มๆด้วย อ๋อนี่เลยทุกคนด้านหลังก็จะมีเขียนด้วยนะครับว่าบูย่าเออถือว่าเก๋มากเลยนะครับทุกคนไปเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยชิ้นต่อไปนะครับก็เป็นนี่เลยทุกคนเป็นกระเป๋าสะพายนะครับออกแนว street หน่อยๆนะก็ใส่ไปเที่ยวได้นะครับทุกคนชิ้นต่อมานะครับทุกคนเป็นเสื้อลายฮายาโตะอเวกนั่นเองนะครับทุกคนก็ถือว่าเท่มากเลยนะเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูแบบเต็มๆนะนี่เลยทุกคนโคตรสวยอ่ะเป็นเสื้อแนว โอ วี พี ด้วยนะทุกคนแบบที่วัยรุ่นก็ฮิตฮอตกันตอนนี้ถ้าใครอยากได้เนี่ยดูให้จบนะรับรองมีสิทธิ์ได้แน่นอนชิ้นต่อมานะครับทุกคนเป็นแมสหรือว่าผ้าปิดปากนั่นเองนะครับทุกคนช่วงนี้เนี่ยมีไวรัสโควิดนะเราก็เออต้องดูแลตัวเองดีๆหน่อยนะแล้วก็มีแมสผ้าปิดปากเท่ๆแบบนี้เนี่ยรับรองได้เลยเพื่อนถามแน่นอนเอามาจากไหนเออเป็นของแร่เออแล้วก็จะมีเป็นสายคล้องของมันด้วยนะครับทุกคนเออ ต่อมานะครับชิ้นสุดท้ายไม่รู้อะไรเดี๋ยวขอเวลาแกะแป๊บนึงทุกคน นี่ทุกคนเมื่อประกอบเสร็จก็จะเป็นออกมาประมาณนี้เลยนะเหมือนจะเป็นที่ตั้งอะไรสักอย่างนะครับทุกคน ตั้งโทรศัพท์ไหม เออตั้งโทรศัพท์ได้นะทุกคนแบบดูหนังอะไรแบบนี้นะ เออทุกคนติดใจตัวนี้ว่ะทุกคนว่าไหมโคตรน่ารักอ่ะดูดิดูดิโคตรแบบ นุ่มนิ่มอ่ะทุกคน ถ้าใครอยากได้เนี่ยดูคลิปนี้ให้จบนะมีกฎมีกติกาอะไรมีสิทธิ์ได้แน่นอนทุกคน แล้วก็ทุกคนในวันที่สามถึงวันที่สี่เมษายนที่กำลังจะถึงนี้เนี่ยก็จะมีงานเกมหรือว่ามหกรรมเกมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับหรือว่างาน Garena World สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เองนะรอบนี้เนี่ยจะจัดเป็นแบบออนไลน์นะครับทุกคนซึ่งในงานเนี่ยก็จะมีกิจกรรมมากมายให้เราเล่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Free Fire Grand Final Pro League Season สี่นะครับทุกคนแล้วก็ Free Fire หนึ่ง วี หนึ่ง แล้วก็ item code อีกมากมายเลยนะครับยังจะมีสิ่งของที่ระลึกอีกมากมายเลยนะครับหรือว่าของที่พี่ได้นั่นเองนะก็ยังไม่หมดนะครับทุกคนเราสามารถรับชม Free Fire Pro League รอบ Grand Final ได้ด้วยนะครับทุกคนในวันที่สามเวลาเที่ยงเป็นต้นไปเลยนะครับแล้วก็กิจกรรม Free Fire หนึ่ง วี หนึ่ง ด้วยนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ของหรือว่าอยากร่วมสนุกเนี่ยก็สามารถไปดูในเว็บไซต์ garena world dot in dot th นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะหรือว่าจะดูแบบใน YouTube ก็ได้นะครับทุกคนก็จะเป็นช่อง YouTube Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนติดตามงานเกมกันด้วยล่ะทุกคนโอเคไปละบาย เดี๋ยวไว้มาลงคลิปไฮไลท์รอบหน้านะครับทุกคนจุ๊บๆ